รากาซาล่าสุดเนี่ยนะคะมีรายงานเพิ่มเติมจาก The Straitstimes รายงานนะคะว่าซูเปอร์ไต้ฝุ่นรากาซาซึ่งเป็นพายุโซนร้อนที่รุนแรงที่สุดในโลกของปีพัดถล่มไต้หวันค่ะ
อืม ค่ะ
ตั้งแต่วันที่ 22 กันยายนนะแล้วก็มีรายงานว่าที่เขตฮั่วเหลียนทางตะวันออกของเกาะไต้หวันเนี่ยทะเลสาบกั้นน้ำบนภูเขาหรือว่าแนวคันกั้นน้ำของเขาเนี่ยนะคะมันเอ่อล้นแล้วน้ำเนี่ยทะลักเข้าเมืองแห่งหนึ่ง
อืมๆ ทะลักอืม
ในวันที่ 23 คือวันถัดมา
ค่ะ
เบื้องต้นค่ะทางกรมดับเพลิงของเกาะไต้หวันมีการรายงานว่ามีผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะนับรวมยืนยันแล้ว 14 รายแล้วนะคะอยู่ในพื้นที่เขตหัวเหลียนทั้งหมดเลยแล้วก็ทางตะวันออกของไต้หวันรวมถึงผู้สูญหาย 129 รายค่ะ
อืม
หลังจากน้ำทะเลนะคะทะเลสาบที่มันกั้นน้ำภูเขาเนี่ยมันเอ่อล้นเข้ามาในช่วงที่มันเกิดพายุไต้ฝุ่นลูกนี้พอดีรากาซาพัดถล่มไต้หวันนะคะเข้ามาตั้งแต่วันที่ 22 กันยาทิศทางเขาก็ไปต่อในเส้นทางทางตอนใต้ของจีนแล้วก็ฮ่องกงทีนี้เนี่ยเจ้าทะเลสาบกั้นน้ำตรงนี้นะคะมันเกิดดินถล่มลงมา
อืม
พอดินถล่มปุ๊บฝนตกหนักมาพอดีนะคะทำให้น้ำมันล้นลงมาในช่วงบ่ายของวันที่
อือๆๆ
23 กันยายนจากฝนที่ตกหนักไม่ใช่แค่จุดใดจุดหนึ่งแต่มันหนักทั้งเกาะไต้หวันเลยทำให้เขื่อนกั้นน้ำมันพังทลายลงมานะคะน้ำมหาศาลนะคะคุณแม่
อืม โอ้โฮ
ไหลบ่าลงมาในตำบลกวงฟูซึ่งเจ้าหน้าที่ดับเพลิงเนี่ยระบุว่าผู้เสียชีวิตผู้สูญหายอยู่ในตำบลนี้ทั้งหมดเลย
โอ้โฮ
ข้อมูลเพิ่มเติมของรัฐบาลระบุนะคะว่ามีประชาชน 5,200 คนประมาณนี้หรือคิดเป็น60%ของประชากรในเขตกวางฟู่
อืม
ต้องหาที่พักพิงคือบ้านใครมี2ชั้น3ชั้นต้องขึ้นไปอยู่ข้างบนเกือบมิดหลังคา
ปีนขึ้นไปเลยจ้ะ อือฮึ
ส่วนที่เหลือค่ะต้องพากันอพยพไปอยู่กับครอบครัวในจุดที่ปลอดภัยรัฐบาลประเมินนะคะว่าทะเลสาบซึ่งเป็นเขื่อนกั้นแม่น้ำแห่งนี้เนี่ยมีการกักเก็บน้ำเอาไว้ราวๆ91ล้านตัน
อือฮึ
นะคะแล้วก็ถ้าคิดถึงปริมาณเนี่ยสระว่ายน้ำมาตรฐานโอลิมปิกได้ประมาณ
ค่ะ
36,000 สระคุณแม่เยอะไหมล่ะ
โอ้โฮ ไม่รู้จะคิดยังไงเนาะอืม
การล้นครั้งนี้เป็นการปล่อยน้ำออกมาราวๆ60ล้านตันนะคะเกินครึ่งของที่เขากักเก็บเอาไว้ทีมกู้ภัยหลายพื้นที่ทั่วไต้หวันถูกส่งตัวมาที่เขตฮั่วเหลียนนี้แล้วก็ทางกองทัพส่งทหารประมาณ340นายเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยแล้วด้วยเช่นกันค่ะ
ค่ะ อืม โอ้